สวัสดีครับกินง่ายอยู่ง่ายสไตล์อาร์มี่นะฮะวันนี้มี ของโบราณมาให้ พี่ๆน้องๆดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เป็นปืนแก๊ปโบราณนะครับ ซึ่ง ผมได้ขออนุญาต เจ้าของมาเรียบร้อยครับ ยืมมารีวิวนะฮะ ปืนกระบอกนี้เล็กครับเล็กกระทัดรัด แล้วก็ นี่ครับ ไม่ใช้งานครับปืนนี้ใช้งานอยู่นะฮะ นี่ครับ กระบอกนี้ค่อนข้างสวยอยู่ครับ แต่มีความขลังยังไงไม่รู้ <laughs> นี่ครับ นี่ครับลำกล้องครับ ดูขนาดของ รูนะครับ นี่นะครับ นี่ครับขนาดของ รูลำกล้องครับ มีศูนย์หน้าครับ นี่ครับศูนย์หน้าเล็กๆนะครับ ศูนย์หลังไม่มีนะครับ นี่ครับ ดูกลไกก็แปลกนิดนึงครับ แต่ว่าใช้งานได้ครับ นี่ครับ ใช้งานได้นะครับ นี่ครับ แรงกดไกนี่ประมาณผม จากที่กดดูนะประมาณ เกือบจะ8 ปอนด์ประมาณนี้ครับ8 ถึง 9 ปอนด์นี่ครับก็ค่อนข้างที่ไกค่อนข้างจะแข็งนิดนึงครับ นี่ครับ นี่ครับกดดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามอยู่นะครับ มาดูความยาวครับ ความยาวของลำกล้องปืนครับจะวัดจาก ไอตัวที่สุดตรงนี้นะครับ มาถึงศูนย์หน้านี่เลยครับ ถึงปลายกระบอกปืนครับ นี่ครับความยาวนะครับ ประมาณ 9 นิ้วครับ นี่ครับ ยังไม่ซูมนะครับ ยังไม่เห็นนะครับ ยังไม่ซูมครับ กล้องไม่ซูมนะครับ นี่ครับ นี่คือถึงตรงขีดนี่นะ นี่ครับ ประมาณ9นิ้วนะครับถึงตรงนี้นะครับ9นิ้วครึ่งนะครับ ความยาวนะครับ นี่ครับ เล็กครับ นี่ครับ เล็กกระทัดรัดนี่ครับดูขนาดฝ่ามือนะครับ นี่ครับ เล็กนิดเดียวนะฮะ แต่มันจะยาวกล้องมันจะยาวนิดนึง กล้องจะยาวไปนิดนึงครับ แต่ก็ใช้ได้ครับยิงได้ครับ เห็นเจ้าของก็บอกว่ายิง โอ้โหยัง มันก็แม่นอยู่พอสมควรนะ เราจะยิงไกลๆหวังผลระยะไกลๆนี่ไม่ได้นะครับ นี่ครับ นี่ มันก็เป็นปืนเก่าอีกปืนอีกกระบอกหนึ่งครับที่เก่ามาก นี่นะครับ ผมจะลองยิงให้ดูครับ จะลองไปยิงให้ดูว่า มันจะยิงได้หรือเปล่า หรือว่าแรงหรือว่าความแม่นขนาดไหนนะครับ นี่ครับกระบอกนี้ สวยครับ เล็กนิดเดียวครับ ดูด้ามจับขนาด2นิ้วนะครับยังปิดมิดเลยครับ นี่ครับ ประมาณ นี่ครับ เท่านิ้วมือพอดีครับหัวแม่โป้งพอดีครับนี่ กระบอกเนี่ยไอ้ด้ามจับนะครับแล้วกระบงไอ้เท่า หัวแม่มือพอดีเลย นี่เล็กกระทัดรัดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยครับ ดูศูนย์ หน้านะครับ
ทำให้เราคิดว่าเขาบริสุทธิ์ผุดผ่องคุณคิดว่าเขาเป็นใครกันเนี่ยผมใช้ข้อมูลเรื่องอะไรก็ได้เพื่อยุติเรื่องนี้ ผมไม่รู้ว่าใครบริสุทธิ์ผมจะพยายามที่จะค้นหายังไงเล่า
แต่ได้ไม่เห็นฉันมามีส่วนกับการเล่นลิงชิงหลักกับแก
ศูนย์หน้าก็ ค่อนข้าง ก็สวยดีครับปืนบอกกระบอกนี้ เล็กกระทัดรัด ดูด้ามจับครับ ใช้งานมาพอสมควรเหมือนกันนะ ดู กระบอกนี้ สวยดีครับ ผมจะลองไปยิงดูครับ ลองไปยิงให้ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ไปครับติดตามครับผม สวยๆครับ ไม่รู้ว่ากระบอกนี้มัน ความ กว้างของปากลำกล้องนะครับ จะวัดลองวัดดูนะ
ให้ตัวเองแล้วหรือยัง
นี่ครับ
พบการแพร่ระบาดของเชื้อโรคร้ายแรงและปฏิบัติการของทีมเดือดท่ามกลางจลาจล อะดรีนาลีนเฟียเดอรัสพันนรกสู่โหด คืนวันเสาร์ที่ 7 มกราคมเที่ยงคืน 15 นาทีการโจรกรรมแบบเหนือชั้นกำลัง up level ความมันขั้นสุด
นี่ครับ
กระชากหน้ากากเหล่าทรชนกับแผน
ประมาณ
ที่ใช้พิชิตภารกิจครั้งนี้
8 มิลนะฮะ อ๋อน่าจะเป็นลำกล้องประมาณ8 มิลนะไม่ใช่9 มมนะครับ เป็น8 มิลนะครับ จากที่วัดดูนะ นี่นะครับ ประมาณ8 หรือ5 มิล6 มิลนะ ประมาณ6 มิลนะครับ6 มิล6 มิลพอดีครับ ก็ถือว่า เป็น ปืนขนาดเล็กนะฮะเล็กจริงๆดูเล็กครับ
ปฏิบัติการไร้
ครับ
วันเสาร์ที่ 7 มกราคม 18 นาฬิกา
ตรงนี้น่าจะเป็น เขาควายนะครับ ตรงนี้นะ
เด็กผู้หญิง21ค่ะ
ท้ายปืนนะครับ ท้ายด้ามจับเป็นเขาควายนะครับ ทรงก็ทำทรงสวยอยู่ครับนี่ ใช้งานแน่นอนครับปืนกระบอกนี้ดูลักษณะ <laughs> นี่คือมันคราบเขม่าดำไปหมดเลยฮะดำเมี่ยมเลย เนี่ย มีนมหนูนะ นมหนูเล็กนิดเดียวครับ น่าจะใส่พวกประมาณ แก๊ปที่เล็กๆแดงๆแก๊ปแดงนะ เพราะว่าปืน เพราะว่าแก๊ปไอตัวแดงๆเนี่ยมัน พูดถึงว่าความ เขาเรียกว่าไฟมันแรงกว่าแก๊ปที่เป็นแผ่นเป็นแก๊ปแผ่นนะ นี่ จริงๆมันมีซองนะครับมันมีซองเขาเอามาด้วยเขาทำเองนะ ซองเดี๋ยวผมเอาให้ดูครับ นี่ครับซองบ้านๆเลยผมก็งงเหมือนกัน <laughs> แต่ใช้ได้ครับ ดูลักษณะ ใส่ในซองนะ นี่ครับ เพราะไอ้ปืนกระบอกนี้เนี่ยเขาใช้เดินป่าอยู่ครับ เอาไปเป็น เขาเรียกว่ากระบอกสำรองที่ว่าพกติดตัวนะ ไอตัวไอ้นกปืนครับ มันจะลงพอดีกับ ล็อกของซองเลยครับ นี่ครับจะเข้าพอดีเลย แน่นเลยครับ แล้วไอ้ ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมไม่มีนกไอ้ตัวลังตัว ไอ้นกมันจะมีนกมันจะมีตัวลังตรงนี้นะ เป็นคอขึ้นมาผมว่าสาเหตุที่เขาไม่ใส่ก็คือ น่าจะ เวลาเดินป่าเข้าป่าไปปุ๊บ ไอ้ตัวนี้มันอยู่ข้างขาใช่ไหมอยู่เข็มขัดสนาม เวลาไอ้ไม้อะไรเนี่ยมาเกี่ยวปุ๊บ มันจะไม่ติดขัดเลยครับเนี่ย มันจะลื่นไปเลย มันไม่ติดขัดเลยนกมันจะไม่สับครับ เนี่ย มันก็แน่นพอสมควรครับนี่ นะ นี่ แน่นพอสมควรครับ นี่น่าจะทำมาจาก PVC นะ นี่ครับกล่อง PVC ครับPVC จริงๆนะนี่ตรงนี้ครับ เนี่ยมีรอยแตกตรงนี้นะครับ เป็น PVC ครับ นี่ เขาก็ทำกันง่ายๆนะแต่ใช้ได้จริงครับนี่ ซองยังสวยเลย ปั๊บนี่ โอ้โหสุดไปเลยครับนี่ สุดๆเลย นี่ไกลครับ ไกค่อนข้างแข็งครับ ผมว่าเขาทำมาเพื่อ เขาเรียกว่าเวลาขึ้นนกเวลาตกกระแทกอะไร มันจะไม่สะดุดมันจะไม่ลั่นง่ายๆนะ เวลาขึ้นนกเนี่ย เวลาตกลงมันจะไม่ลั่นครับมันจะค้างอยู่อย่างเงี้ย เพราะไอ้ปืนแบบสมัยโบราณแบบนี้มันไม่มี เขาเรียกว่า safety นะฮะมันไม่มีนะครับ ไอ้ตัวนี้ไม่มี safety นะครับ ก็คง ทำมาเพื่อ กันลั่นนั่นแหละครับง่ายๆเลย ตกไปปุ๊บไม่ลั่น นี่ครับ โอ้ไกค่อนข้างแข็งนิดนึงครับ แต่ใช้ได้ครับนี่ เจ้าของก็คงใช้มาจนไม่รู้ <laughs> จะใช้ยังไงแล้วนะ แต่ว่าเขาทิ้งไว้เป็น ไม่ได้ทิ้งไว้เขาเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เพื่อ ก็มันก็เป็นของโชว์นั่นแหละครับ จริงๆแล้วมันพูดถึงมันเอามาพกไม่ได้เนาะ มันก็เป็นอาวุธนั่นแหละครับกระจัดอยู่ในเป็นอาวุธอยู่ ผมก็เลยเคยถามนะครับเคยถามเจ้าของถามซื้อเขา 5,000 เขายังไม่ขายเลย <laughs> ประมาณ 5,000 อะ 5,000 เขาไม่ขาย เขาว่าให้เป็นมรดก ตกทอดไปถึงลูกหลานเนี่ย ปืนเล็กขนาดนี้มันไม่ค่อยมีคนที่เขาทำกันนะครับ เล็กมากครับเล็กเล็กจริงๆเลย ตัวนิ้วผมขนาดนิ้ว นี่ นิ้วยังปิดมิดเลยครับนี่ สองนิ้วนี่ปิดมิดเลยนะ นี่ เล็กมากๆครับนี่ จริงๆถ้ามันสั้นประมาณนี้ ผมว่านะ ก็ถึงประมาณไปแค่ไป ลำกล้องประมาณนี้เพราะว่าน่าจะสวยอยู่ แต่ว่ามันก็ขาดความแม่นนั่นแหละครับเพราะปืนพวกนี้มันไม่มีเกลียวนะ เขาใช้ยิงใกล้ๆนะครับยิงเป็นระยะประชิดหรือว่า พวกยิงหนูยิงสัตว์ยิงงูเงี้ยเข้าบ้านเงี้ยครับเขายิงกัน จะใส่ลูก เล็กๆก็ลูกเขาเรียกว่าลูกอะไรนะ ลูกฝอยลูกเล็กของปืนแก๊ปนะฮะ นั่นแหละลูกเล็กเขาใส่กันนะฮะ เอาไว้ยิงงู ยิง หนูอะไรที่อยู่ในบ้านนะสัตว์มีพิษอะไรพวกนี้ครับถ้าเจอในบ้านเนี่ยยิงได้นะครับ นี่ครับ ปืนแก๊ปครับผม ปืนแก๊ปสั้นครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมจะทำคลิป ยิงให้ดูนะฮะว่ามัน ความแรงนะความแม่น มันจะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหา ดินปืนก่อน <laughs> เพราะว่าผมไม่มีนะฮะ ผมไม่ใช้นะครับปืน จะไปหาดินปืนกับ กระสุนนะครับกระสุนมาใช้ก่อน มาลองใช้ดูนะฮะ ของเจ้าของก็ไม่มีเหมือนกันครับเพราะว่าเขาก็ มันเป็นปืนเก็บนะครับเก็บเก่าเก่าเก็บแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกมาใช้นะฮะ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ สำหรับ FC ที่ชอบปืนโบราณนะฮะผม ว่ากระบอกนี้นี่สวยมาก สวยน่าดูนะครับนี่ ครับสวยๆครับ เดี๋ยวจะลมน้ำมันแล้วก็เก็บให้เจ้าของครับแต่ต้องเอาไปลอง ยิงรีวิวยิงให้ พี่ๆน้องๆดูก่อนนะครับนี่กระบอกเล็กครับสั้นครับ ปืนสั้นกระบอกเล็ก กระบอกยาวนะปืนสั้นกระบอกยาวนะ ดู นี่ครับสวยๆครับ ผมดูกี่ทีก็สวยครับ ดูดี โอเคครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมลองรีวิวยิงให้ดูครับ ยิงเป้าให้ดูครับว่าจะแม่นหรือเปล่า นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม เป็นเพื่อนกันครับ ขอบคุณครับ